ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่พัทลุงนะครับก็มาอยู่ที่แปลงลุงพรหมแย้มช่วยนะครับ
ครับ
ลุงพรหมครับ
ครับ
ลุงพรหมแรกตายเหลากันนั้น
ครับครับ
ลุงพรหมตอนนี้ แนะนำตัวอีกครับลุงพรหม
ผมครับดีครับ ชื่อปล้มเยี่ยมช่วยครับ
อยู่บ้านไหนครับอยู่บ้าน
ผมอยู่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลเก้าหยา
ตำบลเขาหยานะ
อำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงครับ
จังหวัดพัทลุงนะโอเคครับผมปลูกปาล์มต่างพี่ต่างมดเลยลุงกันปลูกไว้กี่ไร่ครับ
สิบสองไร่หนึ่งงานครับ
มีกี่แปลงครับลุง
มีที่ทั้งหมดมีสามแปลง
สามแปลงนะสิบสองไร่หนึ่งงานมีอยู่สามแปลงแปลงหนึ่งอายุเยอะสุดกี่ปีครับ
สิบสามปีครับแต่ปีสิบสามปี
สิบสามนะกี่ไร่ครับตรงนั้น
ตรงนั้นสี่ไร่กับหนึ่งงาน
สี่ไร่หนึ่งงานนะแปลงแรกสิบสามปีแปลงที่สอง
ก็สามไร่สามงาน
สามไร่สามงานอันนั้นประมาณกี่ปีนะ
แปดปี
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 ถึงแปลงสุดท้ายนี้
ก็บัญชีราย กับหนึ่งงานแต่ว่าบัญชีรายก็ถือว่าอันนี้
ครับสี่ไร่นะ
ครับเพราะว่ามันจนประธานกินจากหนึ่งงานได้เลย
ครับอย่างนี้ผมสรุปให้ฟัง ของลุงเนี่ยจะมีอยู่สามแปลงเนาะรวมสิบสองไร่หนึ่งงานเนาะ
ครับ
สิบสองไร่หนึ่งงานถ้ามีเยอะเยอะสุดเยอะสุดเลยเป็นเดลิกาน่าแปลงนะเดลิกาน่าอายุสิบสามปีนะครับปีนี้นะครับปีที่แล้วอายุสิบสองปีแล้วก็อีกแปลงหนึ่งอายุเจ็ดปีก็เดลิกาน่าเหมือนกันปีนี้ครับแปดปีและปีที่เรานั่งอยู่นี้นะครับในปีที่ผ่านมานะครับอายุสามปีครึ่งนะครับ
สามปีครึ่งเลย
แล้วตอนนี้ตอนนี้อายุสี่ปี สี่ปีครึ่งแล้ว
มันก็ไปสี่ปีเดือนตุลานี่ครับ
ครับตรงนี้แค่ร้อยต้น
ร้อยต้น
แค่ร้อยต้นรวมแล้วทั้งหมดสิบสองไร่หนึ่งงานผลผลิตปีที่แล้วกี่ตันรวม เก้าสิบสี่กว่ากว่า
เก้าสิบห้าตันนะรู้จริงๆแต่เก้าสิบห้าอยู่แผน
ครับอยู่ประมาณนี้ประมาณเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าตันปีที่แล้วเก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบห้าตันเนาะของลุงก็ผลผลิตเฉลี่ยนะครับผมต่อไร่ก็แล้วกันอายุอย่างที่บอกคือมีตั้งสิบสามถึงสามปีครึ่งปีก่อนโน้นลุงได้ หกจุดแปด ตันต่อไร่ปีที่ผ่านมาเนี่ยลุงจะได้ผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ตันต่อไร่ลุงครับ เคล็ดลับของลุงเลยเคล็ดลับเลยทำไม่ได้ เจ็ดจุดแปด ตันถือว่าในประเทศไทยนี่ก็น้อยคนทำได้นะ
ครับ
เคล็ดลับลุงมีอะไรมั้ง
ที่ต้องหนึ่งปุ๋ย
หนึ่งหนึ่งปุ๋ย
สองน้ำ
สองน้ำ
สามแสงกับ
สามแสง
ปลอกปุ๋ยนี้ปั๊มนี้มันกิน อาหารมาสามอย่าง
สามอย่างลุงบอกว่าเคล็ดลับของลุงมีหนึ่งปุ๋ยสองน้ำสามแสงเพราะปาล์มกินอาหารสามอย่าง
กับกาดน้ำครับปุ๋ยความเจริญเติบโตให้ลูกให้พ้นไม่มี
ไม่มีครับ
กาดดินดินที่ไม่ดีเราต้องใส่ปุ๋ย บำรุงดินได้แต่ว่าถ้ากาดแสงไม่ได้
ไม่ได้เลยนะโอเคเพราะฉะนั้น
บางคนบางคนเนี่ยเพิ่งบอกกันกับว่าไปปลูกปาล์ม ก็ไม่กำนึงถึงแสงกับ
ครับ
ก็ไม่ได้เรียนรู้ถึงแสง
ครับ
ต่อปุ๋ยปาล์มนี่มันต้อง สั่งกรอแสงต่อมันได้หลูกได้พ้นได้
เราปลูกเอาพ้นนะไม่ได้ปลูกเอาต้นนะ
ครับ
ครับ
ปลูกปริมาณต้นหมาก ไม่ลูก
ครับ
เพราะมันแซงมันทำไม่ถั่วถึง
ครับ ผมเห็นลุง
ฉะนั้น กับ
ผมเห็นลุง ทำระบบน้ำ
กับ
นะระบบน้ำทำอย่างดีเลยใส่ปุ๋ยก็ใส่เยอะปีใส่กี่คนครับ
กับ ผมใส่ปีหนึ่งกาออกอ้นครับ
หกคน ปีละหกครั้งต่อปีครั้งละกี่กิโล
สองโลครับ
ครั้งละสองกิโลรวมปีละสิบสองโล
สิบสองโล
เฉพาะปุ๋ยลุงนะสิบสองโลไม่รวมแมกนีเซียมกับโบรอน
แมกนีเซียม ปีที่แล้วใส่หนึ่งกรัง
ครับ
โบรอนปีสองกรัง
ครั้งหนึ่งกิโลแมกนีเซียม
อ่า แมกนีเซียมตะโลกับ
ต่อโล
ตะโล
โบรอนครั้งละสองร้อยต้องคิด
มัน สองสองกับสองขีดเอาก็อยากสองขีดกับเออ
ต้องคิดอ่าต้องคิด
เออ
ต่อละสองคิด
กับ
นี่เคล็ดลับของลุงนะคือใส่ปุ๋ยต่อเนื่องโดยมีระบบน้ำทุกอย่างต้องมาครบ
ครับ
แล้วก็จะมีขี้พวกขี้ไก่ขี้วัว
ไม่จำนวนจำกัดปีที่แล้วในจำนวนสิบสองรายนี้ผมใช้ที่ไก่นี่สี่ร้อยซอบครับ
สี่ร้อยกระสอบสิบสองไร่สี่ร้อยกระสอบ
ซึ่งคิดว่าไม่จำนวนจำกัดเพราะเลี้ยงวัวเอง
เลี้ยงวัวเองใส่เองเลย
ใส่เอง
อืม
มีหมากใส่หมากมีโนใส่โนอย่าง
ครับ
ตามกำหนดได้
ถ้าใครไปดูข้อมูลเดี๋ยวจะดูให้ข้อมูลนะของลุงตัดปาล์มถูกรอบสม่ำเสมอดีไหมครับเทมี่เนี่ยตัดรอบไปกี่ตันประมาณ
แต่ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงปักข้ออยู่ที่สามตันวะ
นี่พักคอนะ
ครับ
ฟังนะครับ
ช่วงช่วงปักข้อสามตัวที่แล้วสามพันห้าร้อยสามสิบอาลูครับผมยังจำได้เลยไหน
สิบสองไร่นะครับสามพันห้า
ครับ สามพันห้าร้อยสามสิบห้า
ครับอันนี้วันนี้เรามาไล่คือเดือน
สามสิบห้า ครับ
เดือนมีนาคม
ซึ่งวันนี้ตัดปาล์มเลยเดี๋ยว
ไล่ แต่เดี๋ยว
ผมกำหนดนะ
อ่า
น้ำหนักมันไม่ได้ไม่รู้ออกมาแกได้เตรียมผมคิดว่าสามตันครับ
สามตันแล้ว
สามตันติดแล้ว
แล้วรอบเมื่อกี้วันเนี่ยตัด
ผมตัดรอบปกติสิบหกวัน
สิบหกวันนะ
สิบห้าถึงสิบหกวัน
ก็คือเดือนทองหุ้น
กับก็
เดือนทองหุ้นแล้วก็ปุ๋ยที่ใช้เมื่อก่อนใช้แม่ปุ๋ยแม่ปุ๋ยมาก่อนเป็นวัดส้มเองเอาแม่ปุ๋ยมาส้มปัดปึ้งมั้ง
ครับ มันทำให้ ยุ่งยากกับ
ยุ่งยากนะ
กับยุ่งยากมันเนื่องจากว่าผมนี่คนที่อายุมากแล้วซึ่งแล้วไปยก
ครับ
คงนักไม่ได้
ครับ
กับซึ่งก็มันเหนื่อยมาก
ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนมา
แต่ก่อนผมใช้เดือนละหนึ่งครั้งวันที่ห้าของเดือนผมใช้ทุกเดือนแต่ผมเลือนมาใช้สองเดือนใช้กลางตอนละสองโล
ใช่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  ครับ ครับ
แต่ก่อนผมใช้ละตอนหนึ่งโล
หนึ่งโลหนึ่งครั้ง
ครับหนึ่งโลหนึ่งกลางวันที่ห้าของเดือนใช้ทุกเดือนเลยครับ
วันที่ห้า ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นซ่องซ่องโลซ่องเดือนครั้ง
สองโล ที่ว่ากลางเดือนก็ทุกเดือนทุก
ไม่เกิน
ไม่เกินกลางเดือนเนี่ยนี่เตรียมแล้วกับ
อันนี้แกเตรียมแล้ว อ่าวันนี้วันที่สิบสามเตรียมแล้ว
เจ้าเจ้าก็ใช้ได้เลย
โอเค ซึ่งผมถามนิดหนึ่งลุง
กับ
จากเมื่อก่อนลุงทำแม่ปุอ่าเป็นแม่ปุ๋ยผสมเองวันนี้ปัจจุบันนี้ลุงเปลี่ยนมาใช้เป็นสูตรสูตรไหนลุงลักๆ
สิบห้าสิบสามสิบ
สิบห้าสิบสามสิบเป็นลักเอาเป็นว่าเราใช้เป็นสูตรนี้แหละท็อปวันกับลุงก็ใช้สูตรนี้แหละ
กับ ตัวนี้กับ
ครับเพราะ
ปุ๋ยในตุก พวกคิดว่าตุกยี่ห้อตุกปุ๋ยนะก็ก็ดีทั้งปีนะ
ดีครับดีดีเห็นด้วยครับเห็นด้วยผมเห็นด้วยแต่ว่าเรา
ดีครับ เออ เราไม่ว่าปุ๋ยนั้นดีหรือไม่ดีแต่ว่าผมมาจ่ายกล้อง
แต่อาดีแนะนำ
ครับ
ครับ ต้มหวาปันดีเอาสูตรเป็นหวาสูตรเป็นลักเรื่องยี่ห้อค่อยหวากัน
ครับ
นะเอาสูตรคือ
เรื่องเรื่องเรื่องสุดเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยครับ
สูตรสำคัญ คือตอนนี้ลุงกำลังใช้สูตรสิบห้าสิบสามสิบ
ห้าสิบสามสิบ
สะดวก
ครับ
ใช้ง่ายๆไม่ต้องมานั่งเก็ตเอวนะ
ใช่ยังไง ไม่ต้องกวนไม่ต้อง <laughs> ผสมแบบกับ
พอถึงเวลาให้บริษัทมาส่ง
ครับ
นะง่ายๆปีหนึ่งก็ตกสิบสองโลค่าทุนไหมลุง
สองลูก ไม่กล้าทุนกับ
ไม่ค่าทุนนะ
ที่ทำมาแล้วก็น่าจะเบอร์ ปีที่แล้วปุ๋ยราคาขึ้นมาถึงซอบปันเก่า
พันเก้าร้อย
ผมยังไม่กล้าทุน
ใช่ไหมพันเก้าถือใช่นะ
ครับ ผมอยากใช้
ใช่นะ
ซอกรูปเหมือนเดิมซึ่งบางคนเนี่ย เขาบอกว่าปุ๋ยแป้ง ผมไม่ขอจะใช้เราไม่ตำปือนะครับ
อ่า เห็น มีคำถามว่ามีคนป้านมา
ว่าปือ
เห็นว่าลุงนี่ น้ำก็ทำระบบน้ำก็ทำอย่างดี
ครับ
โปรปาล์ม
ครับ
ช่วยปุ๋ยทุกช่วงเดือนตอนนี้ก็ทุนตายเลยจริงไหม
ไม่จริงครับ
ไม่จริงนะเอาปัดปื้มมั้ง
ไม่จริง ปุ๋ยปาล์มนี่มันคือจะแรง บานๆมันก็ผมว่าปาล์มเป็นผือตีนแก่ตัวนะครับ
ครับ เห็นแก่ตัวนะทำไมครับ
เราไม่ให้มันมันไม่ให้เราเรายิงง่ายมันยิงง่ายยิงได้
อ่าผมสรุปคำคมลุงบอกว่าปาล์มเนี่ยเป็นพืชที่เห็นแก่ตัวหน่อยนะครับถ้าเราไม่ให้เขากินเขาไม่ให้เรา
ครับ ครับ เออ
แต่ในทางกลับกันถ้าเรายิ่งให้เรายิ่งได้กลับมาเยอะ
ครับ
ก็แสดงว่าการลงทุนต้องสูงหน่อยแต่ผลผลิตกลับมาสูงแน่
ครับซึ่งปุ๋ยปาล์มนี่นะผมคิดว่า บางคนก็ไม่รู้หรอก แต่ละตั้งแต่ละคาบนี่
ครับ
มันมีมันมีลูกมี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 ตาลายพี่
ครับ
เสไม่ออกตาลายเราเย็นเนื่องจากปาล์มมันสูงมาก
โซไม่มีปุ๋ย
เพราะมันจะได้ปุ๋ย
ไม่มีน้ำ
ปาล์มมันจะมันแตงในเขาอยู่ว่ามันแตงใน
แทงใน
ครับไม่เห็นตาลายมัน
ก็คือ สามปัจจัยหลักที่ดุงหวาแหละ
หนึ่ง
หนึ่งถ้าว่าไม่มีปุ๋ยไม่มีน้ำไม่มีแสงกามันกาไม่ได้เหลือง
ไม่ได้เรื่องสองเราง่ายปุ๋ย
อ่า
ไม่ง่ายปุ๋ยซะเบอร์ หนึ่งปาล์มไม่
ไม่ออก
ออกออกลูกไอรอย
ครับ
ปกติมันมีแต่ว่ามันแตงในเราไม่ได้ยิน
มันแทงใน ลุงจะบอกว่าปลามาต้องการสม่ำเสมอ
ครับ
เพราะฉะนั้นปลามาต้องการมันไอ้ทุกทุกเดือนมันออกสองทาง
ครับ
ออกทุกเดือนเลย
ครับ
แต่ที่เห็นว่ามันไม่มีลูกอ่ะ มันแทงอยู่ข้างในเพราะว่ามันไม่ได้ปุ๋ยไม่ได้น้ำไม่ได้แสงบางคนก็บอกเอ้าฉันก็ไม่เห็นมันออกลูกเพราะมันแทงลุงบอกมันแทงอยู่ข้างใน
มันแทงมันแทง มันแทงในครับ
ถูกต้องครับเห็นด้วยครับผู้เห็นด้วยครับ
ซึ่งแล้วไอ้ที่ไม่แทงในนะออกเป็นนกปูนะเขาอยู่ว่าอันนะ
อ่าถูกต้องครับ
ครับไม่แทงในแต่ว่ามันไม่สามารถออกลูกได้
ถูกต้อง ผมเป็นของลุง
คือเป็นนกปู
เดินต่างส่วนเลยแต่ไม่มีรถพูเลย
มีไหมครับ มีไหม
ผมเป็นตอนหนึ่งเดียว
อืม
ถูกนู้
มันมีมั้งนะ
อ่าแต่ที่เด็กตอนนั้นคือลอกเบี้ยเพแล้วก็มีโป้ยนะ
มีมั้ง เนี่ยมันแต่ตอนยางที่มันอ่ามันไม่ได้รับแจ้งเต็มทีนะ ค่ะเคยมีมั้ง
ข้างๆข้างๆตอนยางนี้ครับแซงไม่เต็มที
ครับ ครับ
ของลุงนะที่นี่เรื่องน้ำปาล์มเนี่ย
อืม
จำเป็นต้องยกร้องไหมลุง
เพราะว่าไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็น
การเทวายกรองนี่ตั้มไม่กักบริเวณหน้ากินก็มันเก็บลง
จ้าครับ
ครับ ผมเปรียบมันก็ว่าเมื่อเราเลี้ยงต้นไม้ในกระถาง
เออครับ
มันรากมันจะจะไปหาอาหารได้น้อยครับ
ครับ ครับเหมือนกับเรา
เมื่อเราเลี้ยงวัวเลยก็ลามวัวมันได้กินไปกาเสียกทีมันลำ
เลี้ยงวัว เตรียมมันเนี่ย อ่า
มันไปไม่ได้ฉะนั้นเราว่าปลูกปาล์มในพื้นที่ที่บรรพตหรือปัดลุงเรานี้
ครับ
ไม่สมควรจะขุดรองครับ
โอเคผมเพิ่มให้ ลุงบอกว่าการปลูกปาล์มเนี่ย ไม่จำเป็นต้องยกล่องผมเพิ่มนะลุงไม่ได้พูดแต่ผมเพิ่มให้เพราะว่าลุงคุยกับผมแล้วถ้าน้ำไม่ท่วมถ้าน้ำไม่ท่วมนานถ้าน้ำไม่ท่วมขังไม่ต้องยกล่องหรอก
ไม่ต้องยก
มาทำระบบน้ำดีกว่า
ดีดีกว่าครับ
มาทำสปริงเกอร์ดีกว่าเพราะว่าทางที่คุณไปยกล่องมันน่ะคุณทำงานก็ยากพื้นที่ก็เสียเนาะ
ครับ
อันที่สองไปจำกัดมันเหมือนเอามันไปใส่กระถางจำกัดพื้นที่หากินก็ลุงก็เปรียบเทียบว่าก็เหมือนกับเราไปใส่ไม้ในกระถางกับเราเอาวัวไปล่ามไว้แล้วก็ถ้าเราปล่อยทุ่งมันก็หากินเต็มที่นะลุงเนาะอันนี้คุณเล่นเอาไปล่ามมันไว้มันก็จำกัดบริเวณการหากิน
ครับ
ถ้าไม่จำเป็น
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องทำระบบน้ำดีกว่าแบบสปริงเกอร์ดีกว่า
ดีกว่า
อ่าดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือระบบสปริงเกอร์สามารถให้ปุ๋ยได้ตลอด
ได้ครับซึ่งเราปล่อยน้ำไม่มันไล่ไป ท่วมไปเองนะกับจ่ายสปริงเกอร์จ่ายสปริงเกอร์มันจะมันเบอร์ว่า
ครับ ถูกต้องครับ
เนื่องจากว่าบางทีมันจะสูง
ครับ
ตัวตอนปล่อยน้ำไหลไปบางทีจะไม่ท่วมแต่ปุ๋ยก็ไม่ไล่หรอกใช่
ไม่ท่วม อ่า
แต่จะจ่ายสปริงเกอร์นี้สามารถตีได้สม่ำเสมอว่า
เพื่อไงว่าเทสูงเทต่ำไม่เกี่ยวเลย
อะไรกับพูดอะไรว่า ไม่เกี่ยวกับ
ครับทดลองมาตัวตัวตัวเองแล้วแล้วก็มีแปลงที่ว่ายกร้องแล้วก็มี
ครับมี
แล้วก็คือเห็นเลยว่าปันปลื้ออ่า
เอ็นเลวว่าปันเปลือเอ็นเลวว่าเพราะว่าอายุปาล์มถึงหกเจ็ดปีรากไปหล่อแต่ดิมครอบแต้วรองรากนี้จะเป็นเองเม็ด
ครับ ครับ
มันก็ดูดอาหารไม่ได้
คือพูดยังไงไม่เป็นประโยชน์
ไม่มีไม่มีประโยชน์
ครับไปไป
เนี่ย
ไปจำกัดบริเวณมัน
มัน
ครับเข้าใจผมเห็นด้วย
กับ
ผมเห็นด้วยครับเอาเลยลุงสรุปง่ายๆเลยว่าที่เราทำปาล์มมันเนี่ยของลุงมันเนี่ยเราก็พื้นที่น้อยเนาะแต่เราขยันผมได้ข่าวว่าลุงถ้าว่าไม่ทำงานใกล้วะ
กับผม กับผม เอามาทำงานผม เพื่อไม่ออกกับผมป่วยแล้วเนี่ย <laughs> ผม
<laughs> เป็นคนคนหนึ่ง
กับ
ที่ไม่ทำงานและป่วย
ป่วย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 จริงป่วยจริงกับผมเจ็ดสิบสี่ปี
เหงื่อไม่ออกป่วย ครับ
ปกติหลูก็ผมไม่ใช่ตรงกลางไอ้ผม ทำไมเป็นบดีแต่ว่าผมบอกว่าผม ก็อย่าผมใกล้ครับ
ผมเล่าให้ฟัง <laughs> บ้านลุงไม่ได้คนลำบาก ลูกหลานก็ ดีแหละทำงานดีดูดีรับราชการลุงเองก็เป็นคนที่ไม่ลำบากหรอกแต่ถ้าไม่ทำงานป่วย
ป่วย
นะเพราะงั้นลุงขยันมากงั้นลองบอกเคล็ดลับหน่อย ลุงที่ทำปาล์มได้ที่ทำได้ เจ็ดจุดแปด ตันต่อไร่เนี่ย เคล็ดลับของลุงเลย มีอะไรมั่งไม่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยหรือว่าด้วยความขยัน
นั่น เคล็ดลับของผมผมคิดว่าที่ผมทำได้ประสบความสำเร็จได้แก่นี้ หนึ่งผม การทำเกษตรผมคิดว่าเอาน้ำมาเป็นหลัก
หนึ่งน้ำเป็นหลัก
เออถ้าว่าเราทำทำปาล์มนี่
ครับ
ไม่ได้เอาน้ำมาเป็นหลักปาล์มทุกตอนมันต้อง ใช้น้ำเราทำเกษตรทุกอย่างนะ
ครับ
ต้องใช้น้ำและดินและกับแร่ธาตุคือนั่นคือปุ๋ย
ฐานะเป็นหลักครับ ปุ๋ย
สามอย่างนี้ต้องเอามาเป็นหลักให้ได้
น้ำปุ๋ยและกระแซงและความขยันนะ
ซึ่ง ไอ้ขยันนี่บางทีเผื่อนก็ขยันว่าผมก็น่าจะมีแต่ว่าบางคนก็ถูกนะครับแต่ผมแรงออกไปแบบนี้ผมพูดแบบนี้ว่า บางคนเขา เขาคิดว่าผมลงทุนทำอันนี้นี่ได้กำไรต่อเดย
ครับ
ลงทุนมาก บางคนก็ไม่กล้าลงทุน
นึกออกครับ
ครับ
ครับ
แต่ผมผมบอกว่าถ้าไม่ลงทุน ผมทำมาได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าไม่ลงทุน
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ครับ
ถ้าไม่กล้าลงทุนหรือไม่ลงทุนทำงานได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นั้นเราก็จะใส่มาเต็มที่และลุงก็เป็นคนที่ลองผิดลองถูกด้วย
ผมไม่นั้นไม่ไม่ได้มาจากหลักวิชาการผมเป็นคนที่ว่าคือเป็นแบบผมปากปฏิบัติอย่างเดียวครับ
นะไม่มีหลักวิชาการ เป็นคนภาคปฏิบัติ
เปิ้นพิษพิษโตกโตกเนี่ยคำว่าผมพิษแล้วผมจะบอกน้องๆเออลูกๆว่าที่ผมทำแบบนี้พิษนะ
ครับ
แล้วจะ ปรับปรุงแก้ไขไหม
ครับ
บอกผมนี้ ตามหลักวิชาการที่ว่าตามเกษตรอำเภอเขาเชิญไปบรรยายตามที่ เวลาประชุมต่างๆ
ครับ
ผมมี มีมีมีบ่อยกับตอนนี้
ครับ
ผมไปบอกว่า ผมมาจากภาคปฏิบัติอย่างเดียวเลยครับผมคือที่พิษมาบอกบุญน้องๆลูกๆว่า
ครับ
สิ่งนี้พิษไม่ควรทำ
ครับ จริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเสริมลุงเนาะ ลุงพูดเรื่องปุ๋ยจริงแกจะมีวินัยมากถ้ารู้จักลุงพรมมาหลายปีที่ผ่านมา ทุกวันที่ห้าใส่ปุ๋ยเดือนหนึ่งครั้งไม่เกินวันที่ห้าแกคำไม่ใช่ทุกวันที่ห้าไม่เกินวันที่ห้าของทุกเดือนนี่คือวินัย
ครับ
พอแกปรับมาเป็นสองรอบนะ
ใส่กลางเดือนครับ
สองรอบปุ๋ย ไม่เกินกลางเดือนต้องจบ
ต้องต้องใช้
วินัยครับทุกอันอีกหนึ่งคือถ้าแปลงไหนไม่มีระบบน้ำไม่ปลูก
ไม่รู้ครับ
แต่ผมพูดต่อนะอันนี้คือลุงพรมทำแบบ เจ็ดจุดแปด ตันแต่คนที่ไม่มีระบบน้ำไม่ต้องท้อนะครับเราปลูกปาล์มพื้นที่ไม่เหมือนกันของลุงน้ำแกเยอะทำได้แต่สำหรับคนไหนที่ พื้นที่ผมบอกเลยเราทำได้สี่ตันห้าตันเก่งแล้วครับสำหรับปาล์มที่ไม่มีระบบน้ำทำได้ครับอย่าท้อแค่มีวินัยเหมือนลุงถึงเวลาต้องใส่ถึงเวลาต้องให้เขากิน
ครับ
แค่นี้เองปาล์มไม่มีเลยผมพูดอันหนึ่ง สายพันธุ์สำคัญมาก
ครับ
เอาเป็นว่าเอาเป็นเอาแหล่งที่มันมาเถอะ
ครับ
ของลุงเองแกมีหลายหลายพันเนาะแกปลูก สองพัน สามพันกำลังปลูกมาอีกแปลงหนึ่งอีกพันหนึ่งอีกเพราะฉะนั้นลุงแกบอกว่า เพราะแต่ละพันแกรู้ว่าไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เพราะการปลูกหลายสายพันธุ์มันดีผมเห็นด้วยผมไม่แนะนำว่าทุกคนถ้ามีที่หลายๆแปลงก็พยายามปลูกหลายสายพันธุ์อ่ะอีกนิดสุดท้ายแล้วลุงหน้าที่เราในการทำปาล์ม เรา ทำเอาผลผลิตหรือเราทำเอาราคา
เอาร่องยากับ
หน้าที่เราเลยเอาท่องยาง
เอาร่องยากับผมนึ่งผลผลิตตรงเขา
ครับ
แล้วราคากัน
ราคาเรามาร์กเราชอบ
ราคาโฉบโฉบครับ
แต่เรากำหนดได้ไหมราคา
กับนั้นไม่ได้ครับ
อ่า
ผมต้องเอาผลผลผลิตเรานำนักไอ้หมากได้ที่สุดถ้าใครต้องการอีมาเยี่ยมที่สวนเชิญได้เลยครับ
นะครับ อยู่ที่
หมายเลขโทรศัพท์
บริษัท
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองหนึ่งศูนย์สาม
สองหนึ่งศูนย์สาม
ครับ
เบอร์ลุงพรมแย้มช่วย
ขึ้นมา ครับผม
มาที่พัทลุงยินดีรับทุกสาย
ครับ
ครับผมแล้วก็มาที่สวนยินดี
ครับ
งั้นอย่าลืมนะครับถ้าคลิปนี้ประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับบริษัท อาร์ ดี เกษตรพัฒนาที่เพจ อาร์ ดี กล้าปาล์มพันธุ์ดีนะครับ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube ที่ อาร์ ดี เกษตรพัฒนาแล้วก็ตอนนี้เรามี TikTok ด้วย TikTok ก็ อาร์ ดี เกษตรพัฒนาเหมือนกันเข้าไปติดตามชมนะครับเพราะว่าเราก็จะมีความรู้ปีนี้เราจัดเต็มแน่นอนขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ